พักกันอีกสักคราวหนึ่งก่อนนะครับ ช่วงหน้ายังพาไปเบิ่งเรื่องของการปล่อยไข่พญานาค อีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ที่นครพนมนะครับ รวมไปถึงการมอบรางวัลนะครับ และก็การแข่งขันกีฬาสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาครับ
ความเชื่อและศรัทธา หลอมรวมภูมิปัญญาแห่งสายน้ำโขง กลายเป็นค่ำคืนแห่งความสวยงามอันวิจิตรบรรจง ยิ่งใหญ่ตระการตา งานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนม ประจำปี 2567 8-18 ตุลาคมนี้ 11 วัน 11 คืน ชมไหลเรือไฟโชว์ กระทงสายระยิบระยับกลางสายน้ำโขง การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน เลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน มัจฉากาชาดและถนนคนเดินทุกวัน 8-18 ตุลาคมนี้ พบกันณริมฝั่งโขงนครพนม